สวัสดีค่ะ วันนี้น้องลูกออสจะพาทุกคนไปทำความรู้จักเกี่ยวกับสายพันธุ์กบน่ารักยอดฮิตในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมา ว่าเขาจะนิยมเลี้ยงกบสายพันธุ์ไหนกันบ้าง และมีวิธีการเลี้ยงหรือมีทริคการดูแลอย่างไร น้องลูกออสเชื่อว่าสัตว์เลี้ยงที่ทุกคนอยากเลี้ยงนั้นย่อมมีความแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน ทั้งในต่างประเทศและในประเทศไทย กบเป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่นิยมนำมาเลี้ยง กบเป็นแบบสัตว์เลี้ยงสวยงามที่นิยมโชว์เลี้ยงในตู้ เพื่อนๆทราบกันไหมว่ากบนั้นมีมากมายหลายสายพันธุ์ และแต่ละสายพันธุ์ก็จะมีจุดเด่น หรือลวดลายที่สวยงามแตกต่างกันไป ซึ่งบางคนอาจจะสงสัยว่าเลี้ยงได้ด้วยหรอ คำตอบคือได้ค่ะ และกบนั้นยังถูกจัดเป็น Exotic Pet ด้วยนะคะ ถึงจะแปลกแต่น้องก็ยังน่ารักไม่น้อย แถมยังมีอายุยืนยาวมากๆ เมื่อเทียบกับสัตว์เลี้ยงตัวอื่นอีกด้วยค่ะ วันนี้น้องลูกออสอยากจะมาแนะนำ3สายพันธุ์กบที่นำมาเลี้ยงเป็นสัตว์น่ารักได้ ถูกใจคนที่ชอบเลี้ยงกบสายพันธุ์สวยงาม หรือคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์แปลก มาเริ่มด้วยสายพันธุ์แรกกันเลยดีกว่า Horned Frog Horned Frog เป็นกบมีเขาที่อยู่ในวงศ์ตระกูลเซราโตฟีไดเป็นสายพันธุ์ที่สามารถพบได้ในแถบอเมริกาใต้ พบได้มากในป่าฝนเขตร้อน บนเทือกเขาทุ่งหญ้าของประเทศอาร์เจนตินา อุรุกวัย และบราซิล มักมีหลายชื่อให้เรียกด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Horned Frog Pacman Frog หรือ Ornate Horned Frog ลักษณะของ Horned Frog จะมีสีสันสวยงาม มีลวดลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว สีหลักๆที่เห็นได้บ่อยจะเป็นสีเขียว มีลวดลายบนลำตัว คล้ายจุดสีน้ำตาลเข้มไปจนถึงดำ และยังมีสีเหลือง ส้ม แดงสตรอเบอรี่ และน้ำตาลช็อกโกแลต ลักษณะผิวกายที่ค่อนข้างตะปุ่มตะป่ำคล้ายคางคก มีหนามขึ้นบริเวณบนตา คล้ายเขาทั้งสองข้าง มีลักษณะปากกว้างเท่าขนาดลำตัว และจะโตเต็มวัยเมื่ออายุ 5 เดือน ตัวผู้จะมีขนาดตัว 10 เซนติเมตร และตัวเมียมีขนาดถึง 15 เซนติเมตร ซึ่งเราจะแยกเพศน้องได้ต่อเมื่อน้องมีอายุ 3-4 เดือน หรือเมื่อมีขนาดตัว 5-8 เซนติเมตร กบ Horned Frog จะมีนิสัยสันโดษ ชอบซุ่มหาอาหารแบบเงียบๆ จะไม่ชอบกระโดด ว่ายน้ำไม่เก่ง ชอบซุกตัวในดิน และมีนิสัยตะกะ ราคาของกบ Horned Frog จะเริ่มต้นด้วยราคา 200 ถึง 1,200 บาท แต่ถ้าตัวไหนมีสีสันและลวดลายที่แปลกหรือหายาก เช่น สีรุ้ง ก็จะมีราคาสูงตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักหมื่น วิธีการเลี้ยงดู 1. ควรให้อยู่ในอุณหภูมิ 28-34 องศา 2. ทำความสะอาดภาชนะที่ใช้เลี้ยงดูทุกวัน 3. น้ำที่ใช้ต้องไม่มีคลอรีน และต้องไม่ใช้น้ำบาดาล 4. ให้อาหารทุกวัน เมื่อกบโตขึ้น ไม่จำเป็นต้องให้ทุกวัน อยู่กับการเลี้ยงดูและอุณหภูมิที่ใช้เลี้ยง 5. ควรล้างมือก่อนสัมผัสกบด้วยน้ำเปล่าเท่านั้น หรือใส่ถุงมืออนามัย การให้อาหาร 1. ควรให้เป็นปลาเล็กทั้งตัว เพราะปลานั้นย่อยง่าย ในปลายังมีแคลเซียมและวิตามิน แต่ถ้ามีแต่เนื้อปลาควรผสมกับวิตามิน 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ เพื่อป้องกันการขาดสารอาหาร 2. ถ้าจะให้กบสวยงามและสมบูรณ์ ควรให้หนูแช่แข็ง 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้เลี้ยง 1. ตู้กระจกหรือตู้พลาสติก 2. ฟองน้ำเพื่อกักเก็บความชื้น 3. ตาข่ายพลาสติก 4. สแฟกนัมมอส ไม่แนะนำให้ใช้ขุยมะพร้าวปูพื้น เพราะจะทำให้กบลำไส้อุดตัน และในขุยมะพร้าวนั้นไม่สะอาดอาจทำให้ติดเชื้อและตายได้ 5. แอ่งน้ำ 6. ของตกแต่งอื่นๆ เช่น ต้นไม้ หิน ขอนไม้ การสังเกตอาการป่วย 1. ตาปิด 2. ตัวบวม 3. มีสีผิวซีดลง 4. มีเมือกหุ้มตัวหนาขึ้น 5. ลอกคราบบ่อยขึ้น การรักษาเบื้องต้น 1. ลดอาหาร 2. ทำความสะอาดภาชนะทุกวัน ห้ามอับชื้นและอากาศถ่ายเทได้ง่าย ควรให้อยู่ในอุณหภูมิไม่เกิน 28-34 องศา 3. ให้ยาปฏิชีวนะ แช่ยาเอนโรฟลอกซาซิน 30-50 มิลลิกรัม ดูดตัวยา 0.3 ถึง 0.5 ซีซี ละลายน้ำเปล่า 10 ลิตร และแบ่งตัวยาที่ละลายมาแช่กบพอท่วมท้อง ไม่ควรท่วมตัว แช่ประมาณ 6-8 ชั่วโมงต่อวัน นาน 7-10 วัน และพักกบไว้ในที่พักกบ กบจะดีขึ้นตามอาการ หากไม่ดีขึ้น ควรนำกบไปพบสัตวแพทย์เพื่อหาสาเหตุอีกครั้ง วิธีป้องกันอาการป่วย 1. ให้อาหารที่สะอาด 2. เปลี่ยนน้ำทุกวัน ควรให้ว่ายน้ำ 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์ เพื่อกระตุ้นการขับถ่าย 3. อุณหภูมิที่เหมาะสมไม่ควรเย็นเกินไป 4. กบที่มีตาสีแดง ควรหลีกเลี่ยงแสงแดดจ้า เพราะอาจทำให้กบตาบอดได้ Giant African Bullfrog กบแอฟริกันบูลฟร็อกเป็นกบชนิดที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลก มีอายุได้ถึง 30 ปี มีถิ่นกำเนิดที่ทวีปแอฟริกา แถบแอฟริกากลาง ถึงแอฟริกาใต้ กบแอฟริกาบูลฟร็อกมีลักษณะลำตัวสีน้ำตาลปนเขียว จุดสีน้ำตาล บริเวณส่วนหัว สีเขียวเคลือบน้ำตาล ขาทั้งสี่มีลักษณะน้ำตาลดำ ขาหลังมีลายขวาง ลำตัวอ้วน ข้างท้องมีลายน้ำตาล ใต้ท้องเป็นสีขาวอมสีส้ม จะมีบ้างเป็นบางส่วนที่ขรุขระ ความแตกต่างระหว่างตัวผู้กับตัวเมีย ตัวผู้มีขนาดใหญ่กว่าตัวเมีย 4-5 เท่า ตัวผู้จะมีวงแก้วหูใหญ่กว่าตา และอยู่ทางด้านหลัง ลำตัวจะมีสีเข้ม บริเวณใต้คางมีสีเหลืองปนสีเขียวอย่างชัดเจน แต่เพศเมียผิวหนังจะสดใสกว่า และมีวงแก้วหูที่เล็กกว่าตา เมื่อโตเต็มวัยจะมีขนาดยาวประมาณ 8-10 นิ้ว พร้อมผสมพันธุ์ได้ อายุประมาณ 12-18 เดือน ราคาของ Giant African Bullfrog จะเริ่มต้นด้วยราคา 800 ถึง 8,000 บาท วิธีการเลี้ยงดู 1. ควรให้อยู่ในอุณหภูมิ 25-35 องศา สำหรับลูกกบเล็ก ควรอยู่ในอุณหภูมิ 30 องศา 2. น้ำที่ใช้ต้องไม่มีคลอรีน และต้องไม่ใช่น้ำบาดาล 3. ให้อาหารทุกวัน เมื่อกบโตขึ้นไม่จำเป็นต้องให้ทุกวัน อยู่กับการเลี้ยงดูและอุณหภูมิที่ใช้ มันจะจำศีลในช่วงฤดูหนาว 4 เดือน และจะไม่กินอาหาร 4. ควรล้างมือก่อนสัมผัสกบด้วยน้ำเปล่าเท่านั้น หรือใส่ถุงมืออนามัย 5. กบชนิดนี้เลี้ยงแบบ outdoor ได้ 6. ทำความสะอาดวัสดุปูพื้นหรือกรงอย่างน้อยสัปดาห์ละ 1 ครั้ง 7. ควรให้ว่ายน้ำ 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์เพื่อกระตุ้นการขับถ่าย การกินอาหาร กบชนิดนี้ชอบกินแมลง จิ้งหรีด สดิ้ง หนอนนกเล็ก หนอนนกใหญ่ แมลงสาบดูเบีย แมลงสาบเรดรันเนอร์ 2. กบชนิดนี้ไม่ชอบกินปลาหรืออาหารสำเร็จรูป แต่สามารถฝึกให้กินได้ 3. ให้อาหารผสมวิตามินซีและแคลเซียมอย่างน้อยสัปดาห์ละ 2 วัน 4. ควรเปลี่ยนน้ำในกรงทุกวัน วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้เลี้ยง 1. ตู้กระจกหรือตู้พลาสติก 2. สแฟกนัมมอส ไม่แนะนำให้ใช้ขุยมะพร้าวปูพื้น เพราะจะทำให้กบลำไส้อุดตัน และในขุยมะพร้าวนั้นไม่สะอาดอาจทำให้ติดเชื้อและตายได้ 3. บริเวณที่เลี้ยงควรมีแอ่งน้ำและที่หลบแดด เช่น อุโมงค์หรือถ้ำให้กบด้วย 4. ของตกแต่งอื่นๆ เช่น ต้นไม้ หิน ขอนไม้ การสังเกตอาการป่วย 1. ตาปิด 2. ตัวบวม 3. มีสีผิวซีดลง 4. มีเมือกหุ้มตัวหนาขึ้น การรักษาเบื้องต้น 1. แยกออกจากกลุ่ม 2. ลดอาหาร 3. ทำความสะอาดภาชนะทุกวัน 4.
แช่ยาเอนโรฟลอกซาซิน 30-50 มิลลิกรัม
ดูตัวยา 0.3 ถึง 0.5 ซีซี ละลายน้ำเปล่า 10 ลิตร และแบ่งตัวยาที่ละลายมาแช่กบพอท่วมท้อง ไม่ควรท่วมตัว แช่ประมาณ 6-8 ชั่วโมงต่อวัน นาน 7-10 วัน และพักกบไว้ในที่พักกบ กบจะดีขึ้นตามอาการ หากไม่ดีขึ้น ควรนำกบไปพบสัตวแพทย์เพื่อหาสาเหตุอีกครั้ง วิธีป้องกันอาการป่วย 1. ทำความสะอาดวัสดุปูพื้นหรือกรงอย่างน้อยสัปดาห์ละ 1 ครั้ง และควรเปลี่ยนน้ำในกรงทุกวัน 2. ควรให้ว่ายน้ำ 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์เพื่อกระตุ้นการขับถ่าย White Tree Frog White Tree Frog หรือที่รู้จักกันในชื่อกบต้นไม้สีเขียวในออสเตรเลีย กบต้นไม้สีขาว หรือกบต้นไม้ที่ทิ้งขยะ เป็นสายพันธุ์ของกบต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในออสเตรเลีย กบต้นไม้ส่วนใหญ่มีความยาวถึง 10 เซนติเมตรหรือมากกว่า อายุขัยเฉลี่ยในการเลี้ยงดูประมาณ 16 ปี นานกว่ากบอื่นๆ เมื่อเทียบกับกบส่วนใหญ่ กบต้นไม้มีนิสัยที่เชื่อง และจะส่งเสียงร้องเมื่อตกอยู่ในอันตราย เพื่อทำให้ศัตรูตกใจ และส่งเสียงแหลมเมื่อถูกสัมผัส เนื่องจากลักษณะและลักษณะทางพฤติกรรมทำให้กบต้นไม้สีเขียวเป็นสัตว์เลี้ยงแปลกใหม่ที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก ราคาของ White Tree Frog ถ้าเป็นลูกอ๊อดจะตัวละ 600 บาท ส่วนโตเต็มวัยราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 1,200 ถึง 8,000 บาท วิธีการเลี้ยงดู 1. ตู้กระจกที่มีอากาศถ่ายเทได้ หรือติดพัดลมระบายอากาศ ควรวางตู้ไว้ข้างหน้าต่างหรือประตู 2. ภายในตู้กระจกเลี้ยง ควรเปิดไฟ 6-8 ชั่วโมงต่อวัน ไม่จำเป็นต้องเป็นแสง UV 3. ควรฉีดสเปรย์น้ำภายในกรงช่วงเวลากลางคืนเท่านั้น 4. ควรให้อยู่ในอุณหภูมิ 25-35 องศา สำหรับลูกกบเล็กควรอยู่ในอุณหภูมิ 30 องศา 5. น้ำที่ใช้ต้องไม่มีคลอรีนและต้องไม่ใช่น้ำบาดาล 6. ให้อาหารทุกวัน 7. ควรล้างมือก่อนสัมผัสกบด้วยน้ำเปล่าเท่านั้น หรือใส่ถุงมืออนามัย การกินอาหาร 1. ควรให้เป็นจิ้งหรีดเป็นผสมกับวิตามินและแคลเซียมอย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 วัน หรือวันเว้นวัน และควรเสริมด้วยวิตามิน A เพิ่มเติม 2. เราสามารถเสริมหนอนนกให้กับกบได้ แต่ไม่ควรให้เป็นอาหารหลัก ส่วนหนูเล็ก และอาหารสำเร็จรูปสามารถเสริมได้แต่ต้องฝึก วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้เลี้ยง 1. กรงมุ้งลวด จะเลี้ยงได้มีประสิทธิภาพที่สุด 2. ภายในกรงควรปลูกต้นไม้แข็งแรง เช่น สับปะรดสี เฟิร์นข้าหลวง หรือต้นไม้ในร่มใบแข็ง ก็นำกระถางต้นไม้ไปใส่ในกรง ควรใส่มอสปกคลุมดินให้ทั่วเพื่อป้องกันสารเคมี พื้นตู้ควรใส่ตาข่ายพลาสติกสแฟกนัมมอส หรือแผ่นรองซับของสุนัข 4. ของตกแต่งอื่นๆ เช่น หิน ขอนไม้ การสังเกตอาการป่วย อาการป่วยมี 2 แบบ 1. ภายนอกมักจะเป็นเชื้อราบริเวณผิวหนัง เกิดจากกรงไม่สะอาด สามารถทายาม่วง ผ่านบริเวณผิวหนังที่เกิดเชื้อราทุกวันจนหายดี และใช้สเปรย์นาโนฉีดพ่นบริเวณผิวหนังได้ 2. ภายใน เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย ตัวบวม ผอมลงจนเห็นกระดูก ตัวเอียง การรักษาเบื้องต้น แยกกบที่มีอาการป่วยออกจากกลุ่ม
แช่ยาเอนโรฟลอกซาซิน 30-50 มิลลิกรัม
ดูดตัวยา 0.3 ถึง 0.5 ซีซีละลายน้ำเปล่า 10 ลิตร และแบ่งตัวยาที่ละลายมาแช่กับกบพอท่วมท้อง ไม่ควรท่วมตัว แช่ประมาณ 6-8 ชั่วโมงต่อวัน นาน 7-10 วัน และพักกบไว้ในที่พักกบ กบจะดีขึ้นตามอาการ หากไม่ดีขึ้น ควรนำกบไปพบสัตวแพทย์เพื่อหาสาเหตุอีกครั้ง วิธีการป้องกันอาการป่วย 1. ทำความสะอาดตู้กระจกที่ใช้เลี้ยงอย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 ครั้ง หรือใช้ EM 1 cc ละลายน้ำ 1 ลิตร ฉีดพ่นทั่วตู้จะช่วยป้องกันการแพร่ระบาดได้ ข้อเสียของ EM คือมีกลิ่นฉุนรุนแรง 2. ถ้ากบเปื้อนเศษต่างๆ สามารถทำความสะอาดได้ทุกเมื่อ โดยน้ำสะอาดในการทำความสะอาด 3. ควรให้อยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสม ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับเรื่องของกบสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นทั้งประวัติความเป็นมา ลักษณะ วิธีการเลี้ยง และวิธีการสังเกตอาการป่วยของเจ้ากบสวยงามเหล่านี้ แล้วถ้าใครสนใจอยากจะเลี้ยงหรืออยากศึกษาเพิ่มเติม สามารถเข้าไปสอบถามได้ที่แฟนเพจ Facebook สีบุญชูฟาร์มได้เลย และใน EP ต่อไป ใครอยากทราบข้อมูลของสัตว์ชนิดไหน ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะ